สหมงคลฟิล์ม เสนอ ผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ ตอนแตะได้ถ้าไม่กลัวโลกแตก
จะตัดไพ่ไหม
ไม่ตัดแล้วนะเล่นเก่งไม่ว่าเล่นช้ารำคาญเว้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้อาจจะได้ยี่สิบเอ็ดแต้มก็ได้เว้ย
โอ้โห แน่มากเยี่ยมจริงๆนี่ จะดูให้ไพ่มีรากงอกขึ้นมาหรือไง
งอกระดักหัวใครวะ
โอ้โหดุจังเลยมีลูกเขาไปเลี้ยงตัวสิพี่
ไม่ได้กูหวง
อุ้ย อุ้ยตายตายได้เอดอีกแล้ว
อะไรวะ
โอ้โหวายกรีดเอดอีกแล้วสิบสี่แต้มนะจ๊ะ
โอ้อยู่นี่หมดเลย
โอ้โห
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดแต้มพอดีเลยหนาวหรือยังล่ะคราวนี้
เรือลำนี้เป็นของฉันอยู่แล้ว จะแถมให้อีกสิบล้าน
แล้วมาแลกกับขาฉันได้เหรอ
ก็พอให้อานั่งกินนอนกินได้
ไม่ต้องพูดมากหรอกแกไม่เสียอะไรมาพูดกับฉัน
จะโยกย้อนเสียเวลาเลย
อย่านะมึงโอ้เออเออเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ขวางมันไว้
เฮ้ย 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 ไอ้จีฮะเฮ้ย แกทั้งชีวิตใช่ไหม เสียบเข้าไปเสียบ
รู้เป็นไง กูขอเล่นด้วยคน เวน ต้องแบบนี้ไอ้ตี ยาย เฮ้ยหวัดดี
แทรกเข้ามาได้
ลูกพี่เจียนนะเขาอยากจะพบแกหน่อย
งั้นช่วยบอกเขาที ว่าฉันไม่อยากพบเขา
อืม อืมเดี๋ยวสินี่นี่นี่ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะเว้ย
เอาเด็กน้องชาย
กูชื่อพาว
พาวอะไรวะ
พี่เขาชื่อพาวเวอร์อ่าขอโทษนะจ๊ะหนูขอพี่ดังสักวันเถอะวันนี้
ตามสบายเลยค่ะ
ขอโทษนะจ๊ะ หลีกไป ถ้าทางจะเอาไม่อยู่ถ้าทางจะดูไม่เจิดหัวใจเก่ากำถูกตายึดไปเมื่อวานแน่ถ้ามึงไม่ไปมึงจอเอบบอสแจ๊บ เฮ้ยพังหมดพังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วไปไหมเฮ้ย
ต้องขอบคุณคุณมากที่ช่วยดูแลซินซิน ไม่นึกว่าแกจะติดคุณขนาดนี้
อีกสองวันฉันคงต้องกลับอเมริกาแล้ว
ทำไมถึงรีบกลับนะครับ เออ <laughs> นึกว่าคุณจะอยู่กับซินซินจนเปิดเทอมซะอีกนะ
<laughs> พอซินซินเปิดเทอมฉันก็ต้องไปรับไปส่งแล้วเมื่อไหร่จะได้กลับสักทีล่ะคะ
<laughs> ถ้าไม่ได้กลับอยู่นี่ต่อก็ได้นี่
<laughs> จะให้อยู่เป็นพี่เลี้ยงซินซินหรือไงกันคะ
เออ คือ
ที่ฉันมาคราวนี้ตั้งใจจะเอาของอาฟ้านมาให้คุณนะคะ แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ให้สักที
ผมไม่อยากจะยุ่งเรื่องนี้อีกแล้ว
คุณไม่ยุ่งนะได้แต่ปีไก่ไม่ยอมเลยสิคะ ที่น่าสงสารก็อาเหมยนั่นแหละ มีเด็กแล้วยังไม่กล้าบอกให้เขารู้อีก
沉沉睡了，谁分享今生的日子？活着但是没灵魂，才明白生死之间的意思。情浓完全明白了，才甘心披上孤独衣。有你有我有情有天有海有地。当天一起不自知，分开方知根本心极痴。有你有我有情有生有死有义。
จะโชว์ไพ่ตายให้ดูซะก่อน อืม ฉันติดแค่เศษอนุบาลเท่านั้น ฟังนะ นี่คือของที่แกอยากได้นักหนา ไม่นึกเลยว่าไอ้ป้ายที่ซื้อมาจากคลองถมห้าสิบเหรียญเนี่ย จะเอาชนะเงินแกตั้งสี่สิบล้านได้